ว้าเปิดประตูให้หน่อย
ไม่ได้เด็กหนีอะเด็ก
ขอบคุณครับ
มึงจะเกลียนกับกูอ่ะกูได้ตลอด ขอบคุณครับ เราต้องเลือนถึงจะได้ออกเว้ย <laughs> อย่ากูตกน้ำไอ้สัตว์ What the fuck do you want? What the fuck you
อย่า เลย
นายกใช่
need?
ไม่
เหรอเนี่ย
ใช่
รอแป๊บ
นายกที่หล่อที่สุด
โอ้ยเวอร์ไปแล้ว
เดี๋ยวผมไม่ได้หล่อ
โทษนะครับที่มาขัดความหวาน
ผมไม่หล่อหรอก นะ
เออไม่ได้ไม่ได้ขัดปีไม่ได้ขัดว่าไงพี่
อ้าวชุดทำไมกูเป็นอย่างงี้ ชุดที่กูเซฟไว้ทำไมเป็นอย่างงี้ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย what the fuck ไอ้ส้นเต้น
จริงไหมพี่
ครับผม
อะไรนะพี่
เอาผมผมบอกว่า ขัดเฉยๆผมไม่ได้พูดอะไรครับ จีบกันต่อได้นะจีบกันต่อได้
อินเตอร์เหรอ เออกูรู้แล้วมึงอยู่โรงเรียนอะไร
ไม่ไม่ได้อยู่โรงเรียนครับ
แอดมินเหรอ
ไม่ใช่อ่ะ เรียนจบแล้ว
พี่ช่างปะเนี่ย
เออกูถามไอซีมึงตอบโอซี
ช่างไม่ก็อินเทิร์น
ไอห่า
ใจเย็นดิพี่ชาย
กูถามไอซี
<laughs>
มึงอยู่โรงเรียนอะไรนะเนาะ
พี่อายุเท่าไหร่นะ
โอ้เจริญพร
สาธุ
โอ้ยสาธุด้วยไอ้เหี้ย
พี่พี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ไอ้สัส ฮะ
พี่อายุเท่าไหร่
สิบขวบ
อ๋อ
ใช่ไหม
หมอยพี่ขึ้นยังอ่ะ
โอ้ย ไอ้สารเลว
รู้จักกูน้อยเกินไปละไอ้เหี้ย
ชั่วจริงๆมึงเนี่ย ไอ้สัตว์
ไปเรื่อย
ไอ้
แล้วก็พี่สิบขวบไงผมก็เลยสงสัย
เหี้ย
ไม่ใช่แต่โอซีเขาไม่ได้สิบขวบนี่
เออ
อ๋อ
โอซีก็แก่กว่ามึงอ่ะ
แต่ไอซีคือสิบขวบใช่ไหม
เออ
แต่ทำไมโทษนะพี่เสียงแบบไม่ใช่สิบขวบอะ
เอ้ยโทรศัพท์โทรแม่โทรมาน้อง
ไม่ใช่สาวทัก
อ๋อ
โอ้จบเลย
แม่อยู่นอกบ้านเนี่ย
มีแฟนก็รักแฟนเด้อ
ผมไม่ได้มีแฟนผมคุยทุกคน
โอ้ยยี่เจ้าชู้ไอ้เหี้ย
แรงเว้ยแรงเว้ยแรงมาก
อย่าไปฟ้องคนอื่นนะ ว่าแต่คนข้างๆพี่นี่แฟนพี่ปะ
นั่น
อ๋อผมจีบได้ปะ
ฮะ
ผมจีบได้ปะ
อะไรนะ
ผมจีบได้ปะไม่อยากใช้คำว่าจีบอะใช้คำว่าเราคุยกันได้ไหม
ถามเขาว่าเขาอยากคุยกับมึงไหมเจ้าชู้ขนาดนั้นอ่ะ
ผมไม่ได้เจ้าชู้เพิ่งรู้จักผมสองนาทีว่าผมมาเจ้าชู้ได้ไงเนี่ย
จบเลย จริงวะเนี่ย
ใช่
เอ็งไปลอกใครมาบ้างเนี่ย
คนอะตรงนั้น
ตั้งแต่เข้ามาเมืองนี้ได้สองอาทิตย์ก็ไม่มีแฟนเลยนะเพื่อนมีแฟนกันไปหมดแล้ว
ไม่มีใครเอา
ก็ครับ
ใช่ปะ
ลองทำเสียงหล่อๆหน่อยดิ
เออ
ผมทำไม่เป็นอะ เสียงตรงๆอย่างนี้เลย
เนี่ยให้คนนี้สอนเนี่ยไอเด็กสิบขวบสอนเนี่ย
ไอไอหนูสอนสอนลุงหน่อย
แล้ว เออโอ้โหไอ้ซับโอ้สิกูตบหัวแม่งเลยเนี่ย
โอซีผมก็แก่เท่าคุณแหละเสียงอะน้ำโทนเสียงก็แก่เท่ากันเลย
นี่หา เอ็งโอซีเองอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่
สิบปี
ฮะ
สิบปี
ปีบริบูรณ์
สิบเอ็ดเอ้ยไม่ใช่สิบเจ็ดปี
โอ้ยน้อง
อ่ะพี่มีหมอยแล้วเหรอ
ไอ้น้องเอ้ยมึงเยอะกว่าพ่อมึงฮะ
อย่าทิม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  เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่
เยอะ
อืมอืม
เปลี่ยนผ้าออกมึงเดินได้อะไอ้สัตว์
พี่ไปยืนตรงเดิมไปผมจะแต่งตัว
มึงก็แต่งมาดีน้องใครห้ามมึงน้องกูถามจริงมึงกินยาไหม
ครับ ไม่มี
กินยาไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่ไปรับยาวะ
เออ อะไรนะ
ไม่ไปรับยาวะ
อะไรไปรับยา
เออมึงไม่ไปรับยาวะสวนปรุงอ่ะ
ไม่เก็ตเหรอ
เออมึงไม่ไปรับยาวะติดสัญญาน่ะไอ้เหี้ย
ไม่เก็ตไม่เก็ต อะไรมันคือรับยา
เขาไอ้นี่ทางอ้อมไง
อ๋อ
<laughs>
ผมไม่เคยเป็น innocent
อ๋อ
แบบคนนั้นด่าทางอ้อมเองก็ไม่รู้ใช่ไหมเขาพูดเลย
ก็ไม่รู้นะก็
แบบ
ก็ รู้จักแก๊งเจริญไหม
รู้จัก
อ่า
มันด่าผมจนท้อเพราะผมไม่รู้เรื่อง
โอ้ยมันไปทั่วไอ้เจ้าเรือนอ่ะ
ก็รู้แต่ว่ามันมันด่า
มันยัง
พ่อตาย
ผมไม่รู้สึกอะไรไงด่าเพื่อนผมมันเพื่อนผมก็ด่ากลับแต่ว่าด่าผมก็นิ่งๆเลยเพราะผมไม่รู้สึกอะไรไงกูไม่รู้เรื่อง
จริงจริงจริงรู้สึกทำไมไว้อ่ะ
ดีแล้วดีแล้วไม่ต้องด่าเนี่ย
อย่าไปแคร์เว้ยไอ้เหี้ยคนแบบนั้นอ่ะจริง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 
ผมไม่แคร์
เด็กไอ้พวกเนี้ย
เพราะว่าเกิดอะไรขึ้นผมให้ลูกน้องผมจัดการหมดเลยผมนิ่งๆดีกว่า
ดูดีเอ้ยเนี่ย
แก๊งวะหมอมันแก๊ง
ดูชุดผมดิจะเป็นลูกน้องได้ไงเนี่ย
แต่มึงเป็นลูกน้องกูอะ
ถ้าได้แต่ว่าผมขอตังค์พี่ได้ไหม
ใช่ไหม เฮ้ยไม่เป็นไร
พี่ต้องเลี้ยงผมเดือนละวันละวันละแสน
ไม่เป็นไรไว้คุยกันนะเนี่ยอีกสิบ
คุยแค่นี้
อะไรนะ
หลังจากนี้กูไม่ต้องเจอกันแล้วเลย
เงินแค่นี้ ก็ทำความรู้จักกันไว้ไงเออพี่ชื่ออะไรนะพิมพ์อลิสเหรอ
เฮ้ยกูไม่อยากรู้จักมึงไปนะ
พิมพ์อลิสผมรู้สึกแบบคือชื่อคุณๆอ่ะเดี๋ยวเช็คเบอร์แป๊บ
อืมไม่ต้องโทรมา
เรารู้จักกันใช่ไหมนี่
อ้าว
อะไรนะ
ใช่ไหมนี่อ้าวสรุปเคยเจอหรือไม่เคยเจอนี่
อืม กูไม่เคยเจอ
เหมือนเหมือนจำได้ว่าเคยทักอะพิมพ์อลิสอะไม่ไม่มีเบอร์ว่ะ
อืมกูไม่อยากเจอมึงกูไม่อยากเจอมึง
นี่
ไม่มีเบอร์ว่ะ
เออเดี๋ยว
แต่เมื่อไม่กี่วันที่แล้วพี่ได้ใส่แบบชุดเอลป่ะ
เดี๋ยวกูชุดเที่ยงวะ
ไหนถอดให้ดูสิ
เออ
เด็กสิบขวบใส่บิกินี่ ยอดจริง
ไม่เห็นอะ มันเล็กเกิน
เอ้ยเชียวเชียว ไอ้
ใจเย็นพี่ชายพูดเล่นเฉยๆ
เห็นขากูไหม เห็นไหมมึงดูลายกูด้วยพูดอะไรเกรงใจลายกูด้วย
อ๋อ น้ำไม่อาบใช่ไหมมันก็เลยเยอะ
เออ ขี้กาก
ผมก็มีอะไรนะ
เออกูอันไหน
ไม่อยากถอดอายสาว
กูไม่อยากดูลายมืออะไอ้เหี้ยกูไม่อยากดูลายมืออะ
เดี๋ยวอายคนข้าง
รู้ไหมทำไม
ไง
ไม่กูรู้ไหมทำไมกูถึงกูไม่อยากดูลายมือ
ๆทำไม
กูไม่อยากดูขี้กากอะ
อ๋อเพราะว่าพี่ก็เห็นทุกวันแล้วใช่ไหมอยู่ตัวเองตัวเองอะ
เออ ไม่ใช่กูไม่มี
อ๋อ ครับผมจะถือว่าตามนั้นอะ
มึงอยู่จังหวัดอะไรเนี่ยมึงอยู่จังหวัดอะไร
เชียงใหม่ครับ
ไปตามถึงบ้านเลยหรือ
แล้วกูอยู่เชียงใหม่เนี่ย
อ้าวเหรอ
เออกูอยู่อำเภอเมืองเนี่ย
ชิบหายแล้ว
อ้าวชิบหายแล้วกูโดนมีดปัดคอไม่ได้นั่งแดกก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีเนี่ย
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวโดนมีดปาดคอเวลากินไปกินก๋วยเตี๋ยว
มึงอยู่แถวไหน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 กูอยากรู้แถวไหนเอ้าไอ้ที่เราก็จะทำความรู้จักกันไงกูไม่ทำกันหรอ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวโดนแบบวัยรุ่นแบบเลือดร้อนมีดปาดคอออกข่าวหน้าหนึ่งไม่เอาเฮ้ย
มึงมึงรู้จักบังวะบังโจอะ
ไม่รู้จัก
แล้วมึงมึงรู้จักพี่พีทปะ
ไม่รู้จัก
กูน้องกูน้องพี่พีทอะ
ใครวะก็บอกว่ากูไม่รู้จัก
บังพีทอะคุมเชียงใหม่อะ
กูไม่รู้จัก กูไม่ได้รู้จัก
กูน้องเขาเอง
อ๋อรู้จักประยุทธ์ปะ
เออรู้จักไอ้แค่นั้นอะ <laughs> อย่าพูดเลย
ลุงกูเอง ลุงกูเอง
เออเอาเถอะ กูคุยกับใครเนี่ยคุยกับคนไม่เต็ม
ดูชุดผมเนี่ย
เอ้ย
ชุดชุดอย่างเงี้ยคุณคิดว่าเป็นใคร
มึงไปโรงพยาบาลสวนดอกวะไปสวนดอกวะไปสวนดอกไหม
อย่าเพิ่งไปนะอยู่คุยกันก่อนสนุกดีว่ะ
หนูพี่ใหญ่มึงคุยอะไรอ่ะ
นานๆทีจะเจอคนแบบนี้เพราะคนปกติมันเดินหนีจากผมไปตั้งนานแล้ว
อ๋อ อ๋อกูคุยมั่วหมดอะไอ้เหี้ยแต่กูไม่คุยกูไม่คุยกูไม่ผู้หญิงกูไม่คุยมั่วด้วย
ผมก็ไม่คุยมั่วนะผู้หญิงอะ
โอ้ยใช่เหรอ
อ่ะแล้วเมื่อกี้ที่คุยมั่วนี่คืออะไรเนี่ย
ใช่
เออคืออะไรอ่ะ
เพื่อนไงเขาเรียกว่าเพื่อน
อ๋ออ๋อทักไปทั่ว
หนึ่งสิ่ง
พี่น้อง
เหรอ
ที่เรียกว่าเพื่อน
เพื่อนแท้ท้องเดียวกันปะท้องเดียวกันไหมน่ะ
ไม่ใช่เพื่อนในห้องเดียวกันเป็นห้องแท้ที่
เครือข่าย เครือข่ายนี่คือ
เป็นห้องเป็นเพื่อนที่เขาก็ทักผมอ่าไม่ใช่ทักสิเขาเรียกว่าแอดผมมาแล้วผมก็รับ
อนาคตพาเขาไปบ้านปูปะเนี่ยมึงอ่ะ
ไม่เคยไปเอ้ยบ้านปุ่มอยู่ที่ไหนนะเคยเห็นใน YouTube อะ
โอ้ย มึงมาเล่น FiveM ทำไมวะกูมึงไปหาพ่อมึงอะไอ้สัส
พี่ไปกับผมปะ
ไปหาพ่อมึงอ่ะ
ไม่ผมผมเพิ่งเอาผมเพิ่งซื้อเกมเลยสองอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็เข้าเกมนี้เป็นเกมแรกเมืองแรกเลย
เอาที
ใช่คือที่ที่แรกไม่คิดจะเล่นเกมแบบนี้หรอกเพราะว่ามันแบบ
เอาที มึงกด Ultimate เอฟ สี่ Enter ดิ
ผ่านผ่านเวลาชีวิตอะแต่ว่า
มึงกด Ultimate เอฟ สี่ Enter
ไม่เอา
ทำไม
รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่มึงกด อี เอส ซี ขึ้นมา
อ่ะฮะ
แล้วมึงเลือกไปอันที่สอง G A M E อ่ะเห็นปะ
อ่ะฮะอ่ะฮะ
ใช่ไหมแล้วมึงก็กดอันแรกสุดเลย
อ่ะฮะ มันแปลว่า disconnect อะไม่เอา
อันนั้นแหละ แปลว่าอะไรวะ
เอ่อแปลเป็นไทยไม่หรอกรู้แค่ว่าภาษาอังกฤษก็ disconnect ก็คือออกจากระบบอะ
ฉลาดซะด้วย
กูเอ่อผมเปล่าไม่มีอะไรหรอก
อือฮึ อ๋อ
ผมอ่านไทยไม่ออกนะอ่านไปออกแค่อังกฤษ
อ๋ออ๋อเอาดี
ผมจึงถามไงว่าพี่คนนั้นเขาชื่ออะไรเพราะผมอ่านไม่ออก
ช่อหนีมาแปลว่าอะไรวะ
แปลว่าอืมอืมอืม
เออมันนี่คือ
มึงรู้ไหมเนี่ยมันแปลว่าอะไร โอ้ยไอสัตว์แดกหนมยั่วกูอีกไอสัตว์กูสั่งลดน้ำหนัก นี่ครับ
<laughs> ผมหยอกผมหยอกผมหยอก
กูกำลังลดน้ำหนักเลย
อะไรนะ
กูกำลังลดน้ำหนักอยู่เลย
อ๋อ
ช่วงนี้กูจะทำหุ่นด้วย
ลบลดไปทำไมน้ำหนักอ่ะ
เสือกเรื่องกูกูอยากลดไงเออ
อ๋อ ลดไปทำไมลดไปทำไม
เอามึงเสือกทำไมอ่ะ
มันก็อยากรู้ไง
เฮ้ยตอบไลน์เขาก่อนตอบไลน์เขาก่อนตอบไลน์เขาก่อนนะเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ย โอ้ตอบเฟซเขาด้วยอันนี้อันนี้แม่โทรแม่ทักมาด่าปะเนี่ย
ไม่ใช่
ว่าเล่นเกมดึกดึกดื่นดื่นทำไมไม่นอนอ่ะ
ไม่ใช่แม่ไม่มี
ไม่ใช่เหรอมึงเกิดมาอะไรกูบอกไม่ไผ่เหรอ
ไม่แม่อันนี้แล้ว
แม่อะไร
ไปนอนแล้ว
อ๋อมึงเดินตบหัวแม่นี่
พี่เอาลง YouTube ตบของแม่พี่ให้ดูหน่อยผมทำตาม
มึงเรียนโรงเรียนอะไรเนี่ยโอซีอ่ะโอซีโอซี
ไอซี โอ ซี เหรอบอกกูก็ตายดิ
เออ กูไม่ทำอะไรมึงหรอก
ก็อย่างที่พูดอะ
พูดว่า
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เดี๋ยวเผลอมีคนวัยรุ่นหัวร้อนมาทิ่มยังไงไม่รู้
อันนี้อันนี้
ปัญญาอ่อนไอ้ที่นี่เบียวเกม
ร้านโปรดร้านโปรดไง
อะไรนะก็เห็นในข่าวเต็มเยอะแยะไปหมด
ร้านโปรดไงไม่อยากพูด
หนุ่มวัยรุ่นเลือดซ่า ไม่เห็นเหรอล่าสุดไอ้อะไรนะไอ้ข่าวล่าสุดอะที่ผมไปนั่งฟังมาไป
มึงดูข่าวเยอะเกินนะเนี่ย เออ
เอ่อทะเลาะกันในเกมเพื่อนสนิทคนนึงหลอกไปแล้วก็ผู้หญิงอีกคนนึงไปกระทำชำเราพี่สนใจอย่างนั้นเปล่า
เออ เออไม่เอาอ่ะไม่อยากโดน
เองจะเป็นไรต่อไปน้อง
มึงจะเป็นเอาไหมอะสนใจไหม
ก็ก็อยากอยู่นะแบบอยากจะเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ชายที่ทำไม่ใช่โดนหยอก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 
มา มึงไม่อยากโดนเหรอ
พี่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอใช่ไหมเนี่ยกูตายแล้วนะถ่ายเนี่ย
อะไรนะ
พี่ไม่ได้ถ่ายลง YouTube ใช่ไหมถ้าถ่ายผมจบชื่อเสียงเลยนะเว้ย
มึงอยากดังไหมอะ มึงอยากดังมึงอยากดังใน TikTok ไหมอะ
ผมดังแล้วด่าคนไว้
โอ้
พี่ก็ไข่อยู่เด็กช่างหรือเด็กอินเตอร์เนี่ย
ฮะ
พี่อะอยู่เด็กอะไร
เหี้ย
พี่พี่อายุเท่าไหร่นะพี่อายุเท่าไหร่
ปีนี้สิบเก้า
อ๋อพี่ต้องเรียกผมน้องเพราะว่าผมเป็นน้องพี่
ได้อะไรหนูชอบเรียกพี่
ผมสิบเจ็ดไง ไอ ซี โอ ซี
โอ้สิบเจ็ดสิบเจ็ดทำไมเสียงงี้อะ
โอ้โห
เสียงโตไงเสียงโต
ไอ้เหี้ยกูคิดว่าสามสิบ
โอ้เอาถามจริงอันนี้คือไม่ไม่อันนี้พี่พี่ปรับวงวงไมค์ได้ไหมเสียงเบามากเลย
โตจริงไหม
ได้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 
ไม่พี่สาวผมไม่ได้ยิน
กูเอาไมค์ออกนอกอ่ะ
คือผมเป็นคนเสียงอย่างนี้ไงก็ยังถึงบอกว่าทำเสียงหวานจีบสาวไม่เป็นอะ
อ๋อ
ลองได้
อืม
ไม่เป็นไร เขาชอบเสียงผู้ใหญ่กัน
สวัสดีครับอ้วนอะไรประมาณเนี้ย
อะไรนะ
เขาชอบเสียงผู้ใหญ่กัน
สวัสดีครับอ้วนอืม
ไม่เชื่อเพื่อนผมมันเอ่อมีคนหนึ่งที่ผมไปคุยคุยไว้ใช่ไหมเมื่อเมื่อหลายเมื่อหลายก่อนก่อนล่าสุดตอนนี้เพื่อนผมมันคาบไปแดกละ
อ่ะ
ไปคุยกันตอนไหนก็ไม่รู้
อืม
เป็นแฟนกันละลงดิสเรียบร้อยละ
นั่นมือ
อืมสามแบบไปสี่กันนะ
นั่น
ใช่แล้วก็มานั่งจีบกันให้ผมฟังเนี่ย
โอ้
โอ้เอ็งไม่เสียใจเหรอ
ก็เสียใจแต่เรามีคติประจำใจว่าเราไม่กินของของเพื่อน
นี
อ๋อ
่ แต่เพื่อนกินของเรา
ใช่ <laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเพราะว่าผมก็คุยเฉยๆยังไม่ได้จีบถึงขั้นแบบจีบลึกๆไงแค่คุยทักทาย
แปลกวะเนี่ย อ๋อแต่
อืม
คุยเล่นๆน่ะเหรอ
โอ้สวัสดีครับสุดหล่ออย่างนี้เนาะ
อุ้ยไม่ใช่สิ ก็คุยจริงจังแต่ไม่ได้จริงจัง
อ่าแล้วแบบไหนที่ชอบจริงจัง
จริงจัง
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี
โอ้ทำแทงแม่งเลย
มีคนหนึ่งที่ผมจริงจังแล้วแต่ผมไปหักอกเขาไว้อะเสียใจยังไม่หายแล้วหายใจเลย
อุ้ยไม่เอาไม่แทงต่อชู
เฮ้ยไม่ตีไม่ตีกันพี่ไม่วอลโซนไม่เอา
อยากเล่นอยากเล่น
อ๋ออ๋อ โซน
แต่งชุดเดี๋ยวคุยกันเนี่ยสนุกแล้วไปตีกันทำไม
วอร์โซนคืออะไรวะ รู้จักแต่วอร์ไทม์ไหมเนี่ย
อ่ะแล้วสรุปพี่เด็กอะไรเนี่ยพี่ยังไม่บอกหนูเลย
เออเออ เด็กช่างเจอ
เออเคย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมอยู่ช่าง
เห็นอยู่
เช็คให้เดี๋ยวเช็คให้
บ่อยจะตายไม่จำไม่ได้เหรอ
เช็คให้เดี๋ยวเช็คให้
ไม่เอาเฮ้ย
พี่เคยเห็นหนูไหม
เคยดิไออลิสก็ยังเคยก็บอกแล้วว่าเคยผมก็ป้วนเป็นแถวเช็คช่างแหละแถวศาลาฝั่งซ้ายมืออะ
เฮ้ย
แต่กูไม่ได้อยู่เด็กช่างนะ
ผมก็เคยเจอไงผมอยู่ตรงนั้นตลอดเวลาพี่ไปตรงนั้นผมก็เจอไง
กูอยู่อินเตอร์ กูไม่เคยไปกูอยู่อินเตอร์
อ่า
อ้าวเหรอ
เออ
อ้าว
นะ
แตกแล้วกู
ใครมึงจำใครมาเนี่ยเนี่ยกูอยู่อินเตอร์เนี่ย
แล้วมันใส่ยังไงวะน่ะ
เออ
เดินนะ
เออสรุปไอพี่ชายอายุเท่าไหร่นะพี่ชายไอพี่
มึงไปจำใครมาเนี่ย
ฟรีละไอ้โง่
พิมพ์อะ
เดินเถอะครับไอ้ชิบหาย
กูไม่ได้ชื่อพิมพ์
ชื่ออะไรอะอลิสเหรอ
ไม่ใช่ชื่อสุดหล่อ
อ๋อขี้เหร่ชื่ออะไรพี่
ชื่อออสติน ฮะ
สุดหล่อพี่ชื่ออะไรพี่
ชื่อชื่อออสตินชื่อออสติน
ออสตินโอซีเหรอ
ครับเฮ้ยโอซีพ่อไอซี
โอ้โห
ชื่อออสตินทำไมไม่ตั้งชื่อว่าออสตินอะ
เอาตีชื่ออย่างงี้เนี่ย
อะไรนะ
ชื่อออสตินทำไมตั้งชื่อว่าพิมพ์อลิสอะ
ไม่รู้ดิ
นี่นี่นี่ชื่อผมอ่านดังๆแน่นๆ
วาย
เออ
เออ
อ๋อเครือข่ายนี่มันเป็นชื่อแก๊งมั้ยเนี่ยพี่เป็นครอบครัว
เป็น เป็นครอบครัวครับ
อ๋อ
สัญลักษณ์ของคนที่เน็ตกาก
เฮ้ยไอ้มึงใช้ Android เหรอเนี่ย
ไงในใจเนี่ย
ใช้ใช้ Android ดิไม่ชอบ
ไอ้เหี้ย
iPhone
มัน
ไอโปรแกรมอะไรปะเนี่ย
ไม่ใช้โปรแกรมเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โปรแกรมหนังโป๊ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่เล่นเหรอ
โอ้
โปรแกรมดูดเงินอ่ะ
ย
มีคนเล่นแล้วนะ
ดูดเงินกูได้ไหม
อะไรนะ ไม่ได้ดูดเงินจากพี่ดูดเงินตัวเองจากผมอ่ะจากบัญชีผมอ่ะ
อ่า
มึงทำเพื่อ ทำเพื่อกูอยากรู้เนี่ย
ไม่ได้ทำเพื่อทำไปแล้ว
เออเอออ่ะเอาตามสบายเลยตามสบายตามสบาย
เอ้ยพี่เป็นรุ่นใหญ่รุ่นโตเลยอะใช่ไหม
อะไรนะ
เครือข่ายอ่ะพี่รุ่นใหญ่สุดเลยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย
ใช่ รุ่นใหญ่สุดเลย
ผู้สร้างผู้สร้างเลยเหรอ
เป็นมีผู้สร้างสี่คน
อยู่ไปสู้ใครได้วะ
เฮ้ยหนูเคยเห็นรุ่นแรกอยู่นะพี่เหมือนมีคนตั้งไปแล้วคนหนึ่งไม่รู้ชื่ออะไรจำไม่ได้
มีมีผู้มีผู้ก่อตั้งอยู่สี่คน
ใครบ้าง
ใช่พี่เป็น
ใครบ้างเนาะ
ผมเป็นคนที่สามใช่
ใช่เหรอ โอ้ยพี่เล่นได้ได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
สองอาทิตย์
ผู้ผู้ก่อตั้งเลยนะ
ก็ก่อตั้งร่วมกันกับเพื่อนไง
อ๋อ
อ๋อ
เพราะแต่ก่อนแก๊งนี้มันไม่มีนะไอ้เครือข่ายครอบครัวเนี้ย
อืม
ได้เลย
มี
หนูรู้หนูรู้
มันมีเหรอ
มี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 เคยมีมีคนเคยตั้งอยู่
เหรอ เหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่
เอ้ย
นานยัง
นานแล้ว
บอก
กี่เดือนแล้ว
พักเปลี่ยนแล้ว
เฮ้ยหนุ่มอย่าตีเขาเล่นอันนี้กันอยู่
หลายเดือนแล้ว
คุยกันอยู่หนุ่มใจเย็น
เขามาเปลี่ยนเสื้อเปล่า
มึงก็ไปข่มเขาเนาะไอ้ห่า
ก็เป็นไปได้ แต่ว่าพูดไว้ก่อนไง ไม่อยากตายกำลังเปลี่ยนชุดอยู่ คุยกำลังสนุกสนุกจะมาตีกันได้ไง
จริงไหม
แลกเบอร์กันเถอะเงี้ย
อะไรนะ
แลกเบอร์กันเถอะเงี้ยก็ได้คุยกันหน่อยนี่
มาเบอร์ผมจนเครือข่ายสี่หกหกหกสี่
เอาไปเอาไปจดไว้จดไว้ไม่ไว้
สี่หกหกหกสี่
อ๋อไอ้
สี่หกหกหกสี่
<laughs>
สี่หกหกหกสี่จนเครือข่าย
ย้ำซะด้วย สี่ หกหก
เรียกผมว่าจน จนที่แปลว่าไม่มีเงิน
สี่หกหกอะไรนะ
ไอ
สี่หกหกหกสี่
ไอโจร
สี่หกหกสี่หกหกหก
หกสี่หกสามตัว
สี่
ขึ้นต้นด้วยสี่ลงท้ายด้วยสี่หกสามตัว
ดีปะ
โทรติดละ
ดีมาก
ชื่ออะไรนะ พิมมาริส
อ๋อ โอ้ยเหี้ยเนี่ยทำไมมันถึงชื่อจนวะ
อยากมีคนคุยอ่ะ ผมไม่มีเงินพี่
นะนะ
ไหนก็รู้ว่านี่แหละ โอนโอนตัง
ผมไม่มีเงิน
ยังไม่ได้เติมเอ็มเลยอ่ะเดี๋ยวว่าจะเติมเอ็มอยู่
ผมไม่มีเงิน ผมเป็นตัวฟรีในแก๊งอ่ะ
เอาดี
ใช่
แต่รุ่นโต
ไอ้ที่นี่ก็มาไอ้นี่มาทำไมเนี่ย
มันเดินฟังเราคุยกันเนี่ยสนุกดีเลยพูดเลย
จะพา เออ เอาจริง
เหมือนฟังไอเขาเรียกว่าอะไรอะทีวีโชว์อะ comedy อะ
สรุปอยู่อีกคน
อืมอืมไปอะไรโชว์อีกอะไรโชว์อีก
ชวนคุยดิ
อะไรโชว์อีก
ชวนคุยดิ
คุยเลยวะพ่อของชื่ออะไรวะ
คุยตั้งนานเพิ่งมาแต่งตัวเนี่ยนะ
ใช่ ไม่มีสมาธิไง
อ๋อโอ้แล้วตอนนี้มึงมีสมาธิไหม
น่ะยาวกว่าเดิม
เอาตรงก็ไม่อะ
เออมึงแต่งต่อเสื้อในเสื้อในสิบห้าเสื้อในสิบห้านอก
แล้วแขนอะ
พี่ชื่ออะไรนะพี่สิบขวบไอไอเด็กไอเด็กชื่ออะไรนะ
ใคร
อะไรนะผมหมอ
ใช่ใช่ไอเด็ก
ผมชื่อที่รักครับอืมหยอกเล่นแล้วแต่พี่จะเรียกเลย
ใช่ไอเด็กนั่นน่ะ
เฮีย
โอเค
ตัวตัวตัว
เฮียพ่อมึงอ่ะ
ผมไม่ได้ว่าพี่
หูกูดีน้องหูกูดีไอ้สัส
พี่ก็บอกว่าเรียกอะไรก็เรียกไง
อ่า
เอ้ยเอ้ยไปกินไก่ไหม
เค เอฟ ซี อะนะ
เออไปไหม
ไม่เอา เดี๋ยวโดนทิ่ม
เดี๋ยวกูซื้อ
ลักลอบเด้อระวังลักลอบ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูซื้อให้แล้วมึงเดี๋ยวกูซื้อให้แล้วมึงก็ลากไม่มึงฟังมึงฟังมึงฟังไอ้สัส
เดี๋ยวโดนทิ่มไม่เอา ไม่เอา กูไม่กินมันโดนทิ่ม
เดี๋ยวกูซื้อให้แล้วมึงไปลากมึงเดี๋ยวมึงจะโดนโดนตีนกูจริงๆอ่ะมึงฟังไอ้สัสเดี๋ยวกูซื้อให้มึงใช่ไหมแล้วมึงก็ลากไปกินในน้ำนะโอเคไหม
กินในกินในไหนนะ
ในน้ำ
ทำไมต้องไปกินในน้ำอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาด่านางอ้อพี่
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่กู
ก็บอกแล้วว่าด่ากูไม่รู้เรื่องหรอก
ตัวเอง
อย่ามาด่าเลย
ก็กินทางน้ำไงมึงกินมึงคาบไข่กินในน้ำอ่ะ
กะปะจะบอกจะด่าว่ากะปะอย่างเงี้ยเหรอ
พี่
กระปะแปลว่าอะไรวะ
มีอะไรอยู่ในน้ำบ้างละพี่เอ้ย
เออตัวอะไรอยู่ในน้ำอ่ะฉลามเหรอ
ตบกบ
กบกบพ่อมึงกินไก่อ่ะ
กบดาไก่
กบพ่อมึงกินไก่อ่ะ
ตัวอะไรวะอยู่ในน้ำกินไก่เอ่อจระเข้เหรอ
จระเข้พ่อมึงกินไก่อ่ะ
เอามากินทุกหมดนะมันเอาขาพี่ไปพี่ไปเอาขาหย่อน
เกือบ
โอ้ย
น้ำมัน
แล้วเกือบ
พ่อมึง
มันก็กินนะ
เกือบแล้วพี่
เกือบเกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้ว
เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะพี่เอ้ยแต่มีขา
งู
งูพ่อมีขา
มีขาพี่ขาพี่
ไอ้สัตว์
เออเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้คอกระไดอะคอกระไดที่แบบ
ควายเหรอ
ไม่ใช่คอกระได
พ่อโคไดคือตัวเหี้ยอะไรวะ
จระเข้ไง
จระเข้ไม่ใช่
มันพี่ไงเฮีย
ไม่ใช่พี่เอ้ย
ลุงตู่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 
พี่ไงเฮีย
ลุง <laughs> ต้องบอกลุงตู่ไอ้ที่นี่ถึงจะรู้จัก
อ๋อ
ใช่ไหม
อ่าแต่ผมชอบลุงแกนะ
ใช่ป่ะโอ้ยทำไมวะ
ลุงแกแม่งแบบ
ไม่แต่เขาก็นี่
ทำเพลงต้องหลายอัลบั้มอะ
เพลงอะไรบ้าง
เพลงอะไรอะพี่ร้องให้ฟังหนู
จำไม่ได้เลยมันเก่าแล้ว
อ๋อ
ไอ้นี่ก็ฟังเพลินเลยเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อเลยเนี่ย
เออ ต้องฟังเพลินนะไอ้เนี่ยไม่พูดไม่จากับใครเลย
บอกแล้วอยู่ตรงนี้มันสนุกอย่าไปฆ่าฟันกันเลยนั่งคุยกันดีกว่า
อืม
เออพี่มีเรียนไหมเนี่ยไอเด็กมีเรียนป่ะนี่พรุ่งนี้
อะไรนะพรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้ผมมีไปแข่งกีฬา
ใช่
แข่งอะไรว่ายน้ำแข่ง
แข่งอะไร
บอลครับ
กับพี่เหรอ
บอลครับบอลบอลพ่อมึงอะไอ้สัส ผมผม
โอ้ ขอบ
ผมผมไปแข่งกีฬามา
แข่งอะไรกีฬา
บอลครับใช่
เตะบอลเหรอ
นักกีฬาเลยนะ
กีฬาอะไรพี่
มันกีฬาว่ายน้ำมั้งไอ้สัส
อ๋อก็ก็พูดไงเมื่อกี้ก็ว่ายน้ำแบบแข่งกับพี่เหรอ
ก็มีนะ ก็มีนะ
เออ กูไปว่ายน้ำแข่งกับลุงมึงอะ
อ๋อชนะปะ
ไม่ใช่ลุงมั้งเออลูกน้องลูกน้องพี่
เออ เออลูกน้องมึงอะกูแข่งกับลูกน้องมึงอะ
คนไหนลูกน้องผมมีหลายคนด้วยมีทั้งเด็กข้างไข่
ลุงลุง
เก็บเลยมึงอะไอ้เหี้ย
เด็กข้างขาเด็กข้างนิ้วก้อย
อยู่ที่สะพานอะไอ้เหี้ย
ใครวะ
ลุงมึงอะ
ใครคือลุงผมอะ
ลุงตู่อะตู่อะ
อ๋ออ๋อ
ตัวเหี้ยอะใช่จะมาดูไหมน่ะมาดูได้นะ
ดูอะไรดูหำพี่เหรอไม่เอา
เป็นกำลังใจไม่เอาไอ้กูไม่อยากให้มึงดูไอ้เหี้ยใหญ่เกินเนี่ยโอ้ไม่พอแล้ว
พี่ชายที่นี่คือ comedy นะครับไม่ฆ่าฟันครับผมครับผม
เออ
ทำไมกูทิ้งของไม่ได้วะเนี่ย
ไม่เขาจะแต่งตัวเปล่า
มึงแต่งตัวนานจังวะ
ลบออกมันเพราะมันมัน
ไม่คุยนานไงมันคุยเพลิน
save แล้วมันก็หายอ่ะก็เลยแต่งตัวนาน
เออเจริญ
บังเปล่าพี่
แล้วทีนี้ จะตั้งจะ save ใหม่ก็ตั้งชื่อเดิมไอ้ก่อนอันเก่าก็ทิ้งไม่ได้เข้าใจไหม
อืมอืมไปมันไปละไปเถอะ
เอ้ยไม่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเอามาทิ้งเฉย
โอ้ยไอ้เหี้ยห้ามกูด้วย
จอง จองห้องไว้อย่างนี้แหละ
มึงนี่ห้ามกูเนาะ
หาที่คุยก็ได้พี่เอ้ย
อ่ะช่างมันค่อยมาเปลี่ยนวันหลังวันนี้ใส่ชุดนี้แหละปะ
เออวันนี้ไปเปลี่ยนที่อื่นไปเปลี่ยนร้านอื่น
ได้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 
ไปไป
มันร้านนี้คนเยอะไหมเอา
มีรถสี่คนไหมพี่หนูไม่มี
เดี๋ยวอุ้มไปก็ได้
ผมจนผมไม่มีหาอะไรเลย
ไปกูเลย
อ่าเมื่อกี้ผมขับรถมามันมันรีเหรอ
มาลุกขึ้นมา เออลุกขึ้นมา
พี่กดไออ่ะ
อ๋อ
ไม่เอามันไปไม่ถูกหรอกไอ้ที่เนี่ย
ไปไม่ถูกหรอกใช่แต่พี่เสียงเบามากพี่พี่พี่ผู้หญิงอะ
พี่มีไหม ฮัลโหล
ขอบคุณครับ
ดังยัง
ดังแล้ว
อืมไป
เฮ้ยอุ้มท่านี้มันอุ้มท่าอะไรอะ
หมดรถ มันจะเป็น เอฟ ซี ไปอีกร้านนึงนะ
อ๋อ
ชอบอะดิ
นี่เปลี่ยนเปลี่ยนชุดไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่ อ๋อรถคันนี้นี่เอง
ตั้งมั่งให้หน่อย
เพียติโยวิวานชันกุสา
คันนี้นี่เอง ผมขับอยู่ข้างพี่ตอนนั้นจำได้เปล่าผมไม่รู้
ถามใครนี่
มึงขับข้างก็ชั่วนะ
ว่าคนไหน ไม่รู้ว่าคนไหนอะแต่ว่าคนที่ขับคันนี้ผมบอกว่ามันต้องเกรียนถึงจะได้ออก
เออเดี๋ยวมาให้
อ๋อ อ๋อหนูก็ขำเหมือนกัน
แล้วผมก็ลืมดูทางเสยตกน้ำไปเลย
<laughs> ก็ว่าอยู่
เวลาเนี้ยอะ
เป็นพี่ใช่ไหมพี่พี่ผู้หญิง
อ๋อพี่คนที่ขับเอลพาดอะนะ เอ้ยไม่ใช่ดิอาสามสี่
มาลงเดี๋ยวเปลี่ยนชุดมา
ใช่ผมปล้นมา
หนูก็เริ่มจะโวยแล้วมันไม่เปิดให้สักที
ทำไมมันมีเปลี่ยนไม่ได้อ่ะ
อะไร
มันทิ้งของไม่ได้วะเฮียแม่งนั่นน่ะสิอย่าบอกนะว่าเราต้องตอมอเพราะทิ้งของไม่ได้พี่
ปักก็บอก
เปลี่ยนไม่ได้อ่ะเออไม่เป็นไร
ตอไหมผมก็ตอตาม ผมอยากตอดิแต่ผมพวกผมกลัวพวกพี่หาย
พี่เกียจเข้ามา พี่เกียจเข้ามา
ไม่เป็นไรพี่ออกไปเลยก็ได้เดี๋ยวผมอยู่กับพี่เขาเอง
เออไม่เป็นไร
เออว่าแต่ผมได้เบอร์พี่อลิสแล้วผมยังไม่ได้เบอร์พี่เลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องติดต่อกูนี่ติดต่อกับกูดีกว่าเขาไม่ค่อยเข้ามาหรอก
เอ้ยสรุปพี่ชื่ออะไรนะผมยังไม่ได้ชื่อพี่เลยอะ
อ๋อ
จะเข้าค่ะแต่เข้าตอนดึก
อ๋อ
ผมก็เข้าดึกนะเพราะผมทำงานผมก็เลยเข้าดึก
เออเออเรื่องของมึงอ๋อทำงานด้วยเหรอ
ทำสิ
อ๋อดีถ้าเกิดไม่ทำจะเป็นไงวะ
ก็ไม่มีเงินแดกข้าวอะ
ๆพูดไปนี่เลย
เข้าใจไหม
แล้วพรุ่งนี้ไปเรียนไหม
ไป
ผมไม่ผมไม่เรียนผมทำงาน
เออกูรู้แล้ว
<laughs> อ้าวพี่ทำงานแล้วเหรอ
ผมเป็นน้องพี่แต่ผมทำงานผมไม่เรียนผม
นั่นแหละอ๋อจบมสามแล้วทำงานเลยเหรอ
สาเหตุที่ผมอ่านหนังสือไม่ค่อยออกเพราะว่าผมไม่เรียนไง
อ๋อ
อ๋อ
ผมไม่ชอบ
งานอะไร
ขนของเป็นเด็กส่งยา
อืมโอ้ย
เฮ้ย
จริงๆ
ไม่ครับ
แต่ก่อนเป็นคนขายแต่ว่าโดนลดขั้นให้มาส่งแทน
ขายได้เท่าไหร่
อืม
ไม่ได้เข้าผมมาเดเข้าหัวหน้าหมดเลย
<laughs>
ขายเพื่อ
เป็นลูกจ้าง
เฮ้ยอันนี้กูถามจริงมึงอยู่เชียงใหม่จริงไหมเนี่ย
ใช่ทำไมอะ
จะเรียกตำรวจ
<laughs>
อยาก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 
ใจเย็นด้วย
ใช่เหรอมึงอยู่เชียงใหม่เหรอสำเนียงมึงไม่เชียงใหม่นะ
ผมเป็นลูกครึ่งอะ
แพงดีเดี๋ยวหน้าเชียงใหม่ไหมล่ะ
ไทยพม่าเนาะ
ผมเป็นลูกครึ่งตอนเด็กผมอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง
เฮ้ยลูกครึ่งจังหวัดเหรอ
แล้วเพิ่งมาอยู่ตอนโตใช่ครึ่งจังหวัดตอนเด็กอยู่ร้อยเอ็ด
เอาดีตอนนี้อยู่จังหวัดอะไร เอาดี
อ๋อ
เป็นคนอีสาน
ตอนนี้อะ เหนือด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยก็ได้อะสำสำเนียงก็ได้อะ
อืม
ผมเป็นคนอีสาน
อืม
ชอบเสียงอะ
แต่ว่าผมชอบแบบผมชอบพูดไทยไง
เอ้าไอแบบภาคกลางไงสำเนียงกลาง
มึงคนไทยมึงก็ต้องพูดไทยไง
ใช่หมายถึงก็ภาคกลางหมาย
ผมเป็นคน
เออ
ถึงพูดพูดภาษากลางไง
พม่าเนี่ยอ๋ออ๋อ
เออ แต่พูดภาษาไทย
อ๋อเอ้ยมึงมึงอันนี้เป็นมึงเป็นอันนี้ไหมเนี่ยเป็นนายอั๋นปะเนี่ย
เป็นอะไร
นายอ่าน
นายอั๋นไง
อะไรคือนายอัน
โอ้ย มึงลองไปหา search ดูนายอั๋นคลิปหลุดอ่ะ
ไม่เอาขี้เกียจ search เอาเป็นว่าชื่อพี่คุณคุณและเสียงเมื่อกี้เสียงโอ้ยเหมือนที่เคยได้ยินที่ไหนวะ เหมือนผมเคยไปทักแล้วแบบแล้วพี่ก็มาทักผมแต่ว่าผมจำพี่ไม่ได้พี่ก็เลยแบบโอ้มึงแค่นี้มึงก็จำกูไม่ได้อะไรอย่างเนี้ย
แม่มันโทรมาน่ะมึงรับสายแม่ก่อน
ไม่ใช่แม่แม่นอนแล้ว
สาวสาวอ่ะ
เพื่อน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 
โอ้ยมึงกินให้หมดก่อน
แล้วเพื่อนพี่หายไปไหนหมดนี้ไม่เล่นแล้วเหรอ
เขาไม่นอนเขายังไม่เข้าคนเขาทำงานกันแล้วคนหนึ่งอะที่ที่ชื่อว่าทักษิณอะ
มึงไม่มึงไม่ไปทำงานวะ
อ๋อเด็กวัดเหรอเหรอหนูจำได้จำได้
คนนั้นที่ชื่อทักษิณจะเข้าเที่ยงเที่ยงตีสองเพราะว่าเขาทำงาน
ตัดสิน
อ้าวเพื่อนพี่เหรอ
ใช่รู้ไหมทำไมรู้จักกันได้
ทำไมพี่
เรียนพอๆกัน
หนูก็เห็นไปหนูเห็นเขาชอบไปนี่เด็กวัดไปหาสาวมั้ง
ใช่ ไปกับไปกับพวกผมนี่แหละ
อ๋อแต่หนูไม่เห็นพี่เลย
แต่ตอนนี้มันไปกับสาวแล้วใช่ช่วงช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมามันสนิทกันเป็นเพื่อนแต่ตอนนี้อะไปแต่กับสาว สาวที่อดีตผมเคยไปเตาะไว้นั่นแหละ
น่ะสาววัดใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่รู้อะจำไม่ได้เตาะหลายคน
โอ้โหได้สักคนบ้างไหมพี่
มีคนหนึงจะได้อยู่แต่ว่าไปหักอกเขาก่อน
นั่นพี่ทำอะไรเขา
ไม่เราเอาใจไปเล่นไง
เป็นหนูหนูฆ่าแล้วเนี่ย
เอาใจไปเล่นแล้วแล้วรู้สึกแบบรู้สึกรู้สึกรู้สึกเขาแบบ อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะไม่อยากให้เขาเสียเวลา
เขาอะรู้สึกไปแล้วอ่า
ไม่อยากให้เขาเสียเวลาเพราะเขาฟังดูเหมือนเขาเป็นคนแบบจริงจังไม่ใช่ว่าผมไม่จริงจังนะแต่ว่าคบกับผมอะมันไม่แน่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้ก็เลยไม่อยากทะ
คืออะไรความชัดเจนเหรอ
เออความชัดเจนความแน่นอนเพราะว่าเอ่อ
อ๋อ
วันลงวันครึ่งผมอาจจะโดนใครสักคนฆ่าตายก็ได้อะไรแบบเนี้ย
พี่คิดกว้างมากอ่ะ
ใช่มีน้องคนหนึ่ง
คือพี่คิดกว้างมาก
มีน้องคนหนึ่งมันมาบอกผมหลังจากที่ผมบอกเลิกเขานั้นไป บอกว่า
อ่า
พี่พี่หัดเลิกคิดถึงอนาคตทีพี่ พี่คิดแค่วันเนี้ยพี่จะหาข้าวแดกไงให้ไม่ตายก่อน
<laughs>
พี่อย่าไปเพิ่งคิดแล้วพรุ่งนี้พี่ต้องแดกน้ำกี่แก้ว
จริงวะเนี่ยมีคนพูดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ หลังจากนั้นก็คิดได้ แต่ว่าก็ไม่ได้กลับไปหาเขา เพราะว่าไม่กล้า
อ่า
ไม่กล้าเสนอเสนอหน้าไปหาเขา
เขามีมาแล้วเหรอ
ยังไม่ยังไม่ได้เห็นเขาอยู่ในเมืองสักวันเลย
อ๋อเขาอยู่เมืองเนี้ยเหรอ
ใช่เขาใช่เขาอยู่เมืองนี้ เจอกันที่เมืองนี้แหละ
ชื่ออะไรพี่หนู
ชื่อ
รู้
หลินปะ
อ๋อลินอินเตอร์เหรอ
หลินเด็กวัด
ลินเด็กวัด
เป็นตัว L ตัว I แล้วก็ตัวตัว N ห้าตัว
โอ้
เขาเขามาเล่น
ไม่ไม่เคยเจอ
เขามาเล่นปีหนึ่งแล้ว แต่ว่าเขามาแบบนานๆทีมา
จากแต่ลินอินเตอร์
อ๋อลินนี่เตอร์คือใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเห็นเพิ่งมาได้สักพัก
อืมทำไมผมไม่เข้าใจอ่ะ save ชุดไว้มันหายหมดเลย
เอ็ง save ชุดยังไง
ก็ซื้อยืนยันซื้อก่อนแล้วค่อยไปกรอกชื่อแล้วก็กดยืนยันอ่ะ
สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลายรถ
พันห้า
อ๋อ
กำลังจะรีนี่อีกหนึ่งนาทีแล้วเนี่ยรถรีละไอ้โง่เดินไป
เอฟสองเองไปทิ้งหรือเปล่า
ไม่คือเมื่อวานผมก็ทำไว้ต้องสี่ห้าชุดวันนี้เข้ามา
ครับไอ้ชิบหาย
มันกลายเป็นชุดเหมือนเดิมแต่คนละสีเอง แล้วผมก็เลยลบทิ้งก็จะทำใหม่ทีนี้ก็ทำใหม่ไม่ได้ต้องลบไอ เอฟ สอง กรอกก่อนแต่มันลบไม่ได้ทิ้งไม่ได้อะไรสักอย่างเลย เสื้อเต็มตัว
เอ้า
ทุบคอม
หมดตอนเนี้ย
ทุบคอม
ทุบไม่ได้
อืม
แพงด้วยเพิ่งได้มา
อืม
ใครซื้อให้
ซื้อเองนี่ทำงานงกงก
โอ้ย
พอดี
ใช่
อืม
ซื้อเอง
ก็จะจนเพอเติมเนี่ยแหละ
อะไรนะ
จะจนเพอเติมเนี่ยแหละ
ผมไม่ได้เติมเกม ไม่เคยเติมเกมเลย
ใช่เหรอ
กูไม่
เป็นเกินไม่เติมเกมแล้วก็เป็นคนไม่
กูไม่เชื่อ
ซื้อเกม อันนี้คือเป็นเกมแรกที่ซื้อเลยก็ได้ เป็นคนเป็นสายฟรีอะใช้คำนี้
อยากอะไรมั่งอะเหรอ
รถรีละไอ้โง่เดินไปครับไอ้ชิบ
ฮะ
ฟรีไฟไม่เคยเติมแบบพี่พี่เคยเล่นไหม
หาย
ไม่เคยเล่นอะ
พี่เล่นอะไรมั่ง
เคยเล่นแต่ Free Fire สมัยแรกๆที่มันออกมาในมือถือ สองพันสิบแปด นู่นน่ะ
โอ้โหโอ้โหโคตรตำนานอะ
แก่ว่ะ
โอ้ตอนนั้นผมก็เก้าปีเองพี่
โอ้ยหนูก็เล่นพี่เอ้ยแต่ว่าไม่ค่อยเติมเราเดี๋ยวนี้เติมจอจอด
กับกับ กับ เกมเกมเดียวที่เคยเติมไอ้ก็ตอนตอนโตผมไม่เติมแต่ว่าตอนเด็กผมเติมเกมบ่อย
แอบแม่เติมใช่ไหม
เงินตัวเอง <coughs> แม่แม่ผมเลี้ยงแบบเลี้ยงแบบให้เงินให้เงิน
อื ม เฮ้ย
ผมให้เดือนแบบเดือนละเดือนละสามพันให้บริหารเองให้อยู่ให้รอดหนึ่งเดือน
เอาดี อ๋อคือแบบว่าเขาให้ไม้นี่เลยเหรอแล้วแล้วให้เรามาแบ่งรายวัน
ใช่ ผมก็วันละร้อยอ่ะไปโรงเรียนอ่ะ
เออก็ดีเลย
ไปโรงเรียนวันละร้อยกินขนมห้าบาทสิบบาทที่เหลือเข้าร้านเกมหมด
เชื่อ
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เด็กๆเคยทำ
ทุกอาทิตย์ต้องได้เติม พี บี อ่ะ รู้จักเปล่าเกม พี บี
เออไม่เคยอ้าวแล้วคือไม่อธิบาย
พี่ อ้าวพี่ไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
พี่พิมพ์พี่ไม่รู้จักเหรอ พี บี อ่ะ
คอยกันมั้งเนี่ย
เอานึง
พี่รู้จัก พี บี เปล่า
เออรู้จักกูว่าเล่น
อ อธิบายเขาดิคืออะไร
เกมยิงปืน
อ๋อที่มันแบบเคยฮิตเหมือนว่าในเมื่อก่อนปะ
อือฮะ
พี่รู้จัก ซี เอส โก ไหม
อ๋อ
ไม่รู้จัก
หมายถึงพี่พี่พี่สาวเนี่ยรู้จัก ซี เอส โก ไหม
เออเมื่อก่อนไม่ไม่แบบไม่เล่นเลยอะ
พี่รู้จัก Valorant ไหม
แต่
เออ
อ้าวรู้จักรู้จัก
Valorant มันก๊อปปี้มาจาก ซี เอส โก และ ซี เอส โก มันก็ก๊อปปี้มาจากเอ่อ พี บี
เออ
โอ
อื้ ม
เข้าใจยัง
ไม่รู้
สาระ
ได้สาระ
สาระดี
กล้วยที่มีสาหร่ายอ่ะ
เยอะ
สาระสาลายผมชอบกินสาลายพี่ขอกินพี่ได้เปล่า
ๆเฮ้ย
อืม
<laughs>
ชีวิตกู
พี่ผมแบบอันนี้ผมอยากเปลี่ยนชุดมากเลยพี่ผมอยากพี่เพิ่งหนีผมนะผมผมรีคอมได้ไหมแป๊บนึง
ไม่เป็นไร
เออ
อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวกู